โอ้ย สวัสดีค่ะ พี่น้องมาเด้อมามามากินตำบักกอ ทอดปลาดุก ปลาดุกแดดเดียวจ้ะพี่น้องต้มน้ำไหม้ต้มมะเขือ ลวกผักคะน้ามาเด้อจ้ามาเด้อแซ่บๆน้ำกันค่ะพี่น้องข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงค่ะพี่น้อง สบายดีสุขผู้สุขคนเด้อจ้าเด้อคนเก่าคนใหม่จ้า มาค่ะมากินน้ำกันจ่อยเลยบาทที่นี่พี่น้องมาคุยน้ำกันจ้า อาหารบ้านๆเฮาจ้า มาค่ะมาแซ่บๆเพิ่งขายของเขามาค่ะพี่น้องมามาจ้ามาแซ่บๆน้ำกัน โอ้ยมามาค่ะพี่น้องมาข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงค่ะสวัสดีค่ะ มาเด้อจ้ามาเด้อ ข้าวสองห่อ เพิ่นพ่อใหญ่มากินมันก็บ่มา ตำปูปลาร้าค่ะพี่น้อง ทอด ปลาดุกแดดเดียว ปลาก็ทอดร้อนๆผักก็ลวกร้อนๆอยู่ มาจ้าเด้อพี่น้อง บักเกียมันร้อนอยู่ กินไม่ได้ ไม่เป็นไร อืม อืม อ๋อ เสียงอึ่ง อึ่งยาง อึ่งยางหลายหลาย ห่างจะยัง มาหาเขากุยกุยอยู่ ย่างไกลไปไกลมาอยู่พี่น้องอึ่งยาง มันยันเขาคน อืม ไก่ก็หลายเด้อพี่น้องเลย อืม มันฮ้อนอยู่พี่น้องกินไม่ได้ อืมเจ้าของ เจียฮ้อนอยู่ กินมาให้ได้บ่เจีย ได้ยินบ่พี่น้องเอ้ย ยายตอบเว้า มันจะเสียงไก่ มันใส่ไหมเนาะ เอาละจ้าคลิปนี้ยายต่อมก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมจ้า อยู่หลังไหมค่ะพี่น้อง เขียนก็ยังฮ้อนๆอยู่กินมันได้ กัดแต่ละหน่วยลมมันค่อยแซ่บ ไปแล้วจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนี่จ้าไปแล้วจ้าบัดนี้จ้าโชคมาร่ำรวยเด้อค่ะพี่น้อง